สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มื้อนี้หยินหยินก็สิมาเฮ็ดอันอ่อมผักขี้เหล็กใส่หนังเค็มเด้อจ้า มาเชิญชมได้กันเลยจ้า วิธีทำจ้า วิดีโออย่างเดียว วิดีโอ
ไหน กดเลย
กดละ นี่เด้อจ้า แกงขี้เหล็กหยินหยินเด้อจ้า นี่ น้ำยานางเขียวปื๋อเลย ต้นหน้าบ้านจ้า ว้าย
บ่เห็น ถ่ายใส่ครก
กับขี้เหล็ก อันหนึ่ง สอง สาม
เอาละ ถ่ายอะ
นี่จ้า นี่เด้อจ้า สูตรหยินหยินน่ะ หยินหยินอยากหยังอ่ะ หยินหยินก็ใส่ไป บ่ได้จำกัดเด้อว่าอันนั้นบ่ต้องใส่ อันนี้บ่ต้องใส่ อยากหยังใส่ไปโลด จัดเต็มจัดหนัก น่า
ไม่เห็นหน้า เห็นแต่มือ
ปรุง กดปรุงนะทีนี้ ใส่สองอย่างนะจ๊ะ ปลาร้า กดยัง
ไม่ได้นั่นเลย ยาวเลย รันยาวเลย
สักทีก่อน โอ้ย ปลาร้าหก ใส่ไม้ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง มา มานี่ จ้า จ้า นี่กำลังใกล้จะสุกแล้วนะจ๊ะ ที่คนบ่อยๆ เนี่ย ก็หยินหยินก็ย่านมันติดหม้อ ก็เลยต้องคนจ้ะ เนี่ย คนแบบซี้ คนให้มันเรื่อยๆ จนกว่าขี้เหล็กแล้วก็ยานางที่เราใส่ไปอ่ะ มันจะเข้ากันดี เนี่ย กลิ่นหอม หยินหยินก็สิใส่หอมจ้ะ ถ่ายให้เห็นหอมแน่ ใส่หอมไป ผักอีตู่ไป นี่ลงไป นี่ถ่าย เห็นหรือยัง
เห็น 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 เห็นชัดเลย
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ว่าหน้าตามันเป็นจั่งใด
กำลังฟดบัวๆ อยู่
ฟดเลย หอมมากเลย
เอ้ย กลิ่นนี่ทะลุจอเลย หอม พี่น้อง หอม หอมของสาวหยินเพิ่น
หอม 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 ขอบคุณตากล้องเด้อจ้า ตากล้องกิตติมศักดิ์ได้นี่ อ่ะ
โอเคค่ะ โอเค